ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ั บสวัสดีพี่
ะ
ค่ะ
เอด้านะครับผมมา
สวัสดีค่ะ
พบปะพบเจอกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับรอบก่อนมาขอเห็นว่าออกเขาลงคลิปไปปั๊บออกต่างประเทศเลย
ใช่ค่ะหนึ่งห้า
อ่าดีจังเลย ครับผม
หรือห้าหนึ่งห้าหนึ่งใช่ไหม
ครับครับห้าหนึ่งเพราะพี่เอด้าบอกมาสองห้าหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
แล้วก็ไปออกต่างประเทศหัวค่ำวันนั้นเลยสองทุ่มครึ่งเนาะ
ก็บอกแล้วว่าของพี่ส่วนใหญ่จะไม่รอนาน
ครับ
มาภายในสามวันยังไงก็ออกบางครั้งก็จะออกทุกวัน
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เลยเขาจะออกเพื่อนบ้าน เพราะ
อืม
มันรอไม่ได้ไงมันเห็นวันไหนมันก็จะออกวันนั้นน่ะเนาะ
อืมครับผมเหมือนปู่แบบถ้าบอกลงช่องปั๊บปู่จะให้ออกปุ๊บเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนมากจะไม่เกินสามวันนะคะ
ครับ
ทีกับวันสองวันก็ออกละ
ครับ
อืม
เป็นอย่างนั้นตลอดทุกรอบเลยใช่ไหมครับพี่เอดา
ใช่ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราลงกัน
ครับ
ก็จะออกเพื่อนบ้านมาตลอดแล้วก็
อืม
มันไม่ได้ออกแค่ครั้งเดียวนะบางทีมันครั้งนั้นออกน่าจะออกไม่ต่ำกว่าสี่ห้าครั้งอะ
ครับ
จำได้ไหมคะเจ็ด
เป็นเป็นฮานอยเป็นเวียดนามบางทีก็ออกไปเออออกตลอด
ออกสลับ ออกทั้งวันด้วยบางทีอะออกสลับแบบ
ครับ ครับผม
วันนี้ออกปกติพรุ่งนี้ออกอีกอันหนึ่งออกออกออกอย่างนี้บ่อยบ่อยบ่อย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืมครับคิดว่าเอสจะต้องมีคนที่ถูกกันไม่มากก็น้อยเลยเนาะงวดรอบก่อนเนาะ
ถูกเยอะค่ะเห็นเขาทักน้องเบนมาในทางไลน์เขาขอบคุณเขาเขาได้กันเยอะอยู่ค่ะ
ครับครับผม
แต่ไม่รู้ทางช่องนี้น่าจะได้อยู่เนาะ
อืมครับครับผมว่าลงคลิปไปทันเวลาพอดีนะครับมีเวลาอยู่ประมาณสามสี่ชั่วโมงอยู่ก่อนที่แบบก่อนเลขจะออก
อืม ก็วันนี้ลองดูดิวันนี้กับพรุ่งนี้
ครับอืมวันนี้
วันนี้มี
วันนี้ขอเป็นรัฐบาลไทยได้ไหมครับพี่เอดา
ทั้งสองอย่างคือก็ลองดู
ครับ
เพราะเลขพี่มันไม่เกินสองตัวไม่เกินสามตัวหรอก
ครับ
ส่วนมากจะเป็นตัวเดียวหรือไม่ก็สองตัวเท่านั้นแหละเนาะของพี่อ่ะ
อืมครับครับผม
ก็ มันก็คุ้มกับการลงทุนอยู่นะเพราะมันแค่ตัวเดียวสองตัว
มันน้อยตัวดีเนาะ ครับเวลาพี่เอด้าไปขอกับปู่เนี่ยพี่เอด้าเคยเคยบอกไหมว่าขอเป็นรัฐบาลไทยนะปู่อะไรอย่างงี้เคยเคยไหมครับ
ไม่ส่วนใหญ่ปู่จะให้เลขลอยมาเทวดาเขาจะให้แบบพี่จะเห็นเลขไง
อ๋อ
จ้ะ ก็เราบางครั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะอันนี้คือเลขอะไรเนาะแต่ส่วนใหญ่เลยมันก็จะออกภายในถ้าหวยเอ่อของรัฐบาลใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะออกสมมติว่าพรุ่งนี้ก็จะได้วันนี้พรุ่งนี้ก็ออก
อ๋อ
มันคือมันออกได้หมดอะของพี่
ครับ
ก็เลยไม่ก็พูดตามตรงเนาะเราก็ไม่อยากจะให้คนไปแบบนั่นงมงายกับเราใช่ไหม
ครับ ครับครับผม
เราก็พูดตรงๆเลยว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่เกินภายในสามวันมันจะออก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 ก็ลองดูว่ามีอะไรที่พอจะ
ครับ ไปลงทุนได้ไหม
ลงทุนได้ก็จัด
อืมครับ
ค่ะ
จะเป็นฮานอยเป็นต่างประเทศเป็นรัฐบาลไทยเนาะให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาเองเลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่วันนี้เราจะเน้นรัฐบาลไทย
เพราะว่าพรุ่งนี้เลขจะออกแล้ว
พรุ่งนี้เลขจะออกแต่ถ้าใครอยากลองเสี่ยงวันนี้ก็น่าลองนะ
อืม ครับ อืมให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเองเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่เอดา
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืมครับเพราะว่าอีกแค่ไม่กี่วันรู้สึกว่าจะมีงานแล้วที่อาสมอโรคยาเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะมีงานเนี่ยรับปริญญาด้วย งานไหว้ครูจะมีวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เชิญได้ เชิญนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆ เชิญมาร่วมสนทนา มาร่วมบูชาครูด้วยกันค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีการรับปริญญา พี่ก็ได้ทำเกี่ยวกับอันนี้ค่ะ จับต้องได้ ได้รับปริญญาของฟลอริดา
อืม
สหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับ
ก็คืออันนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาไง เริ่ม
แล้ว
ครับ
พี่เอด้าเห็นที่ว่าเห็นตัวล่าสุดนี่เห็นตอนไหนคะพี่เอด้า
เมื่อเช้า
อ๋อ
อันนี้ได้เมื่อเช้าจ้ะ
อ๋อ ครับ
เห็นเป็นตัวไหนอะคะ
ยังไม่บอก เอาไว้บอกท้ายคลิป
อืม อ๋อให้บอกท้ายคลิป
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
<laughs> ไว้บอกท้ายคลิปดีไหม
ท้ายคลิปท้ายคลิป
ค่ะแต่ว่าเม็ดเดียวเลยใช่ไหมคะตัวเดียว
สองวันนี้จะให้สอง
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วก็เน้นหนึ่งตัว แต่ว่าอยากให้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เพราะว่าวันนี้กับพรุ่งนี้มีหลาย มีหลายที่นะ
อืมครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับครับผม
วันนี้มีฮานอย พรุ่งนี้มีลาว มีไทย
ครับครับผมพรุ่งนี้วันอะไรนะวันวันอาทิตย์
เอ้ยไม่ไม่ใช่นี่
วันอาทิตย์
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
ครับอืมต่างประเทศมีจันทร์พุธศุกร์
อืม ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ที่เรารู้พรุ่งนี้สี่โมงเย็นน่ะรัฐบาลไทยอ่า
ค่ะ
ใช่
รัฐบาลไทย
อ่ะบางทีอาจจะสองตัวบ้าง สามตัว เราอาจจะออกหมดทั้งหมดเลยก็ได้
ครับ
แต่วันนี้พี่จะให้สองชุด
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ชุดหนึ่งอ่ะ เป็นเลขที่อยากได้ตั้งแต่เมื่อสองสามวันที่แล้ว แต่อีกชุดหนึ่งก็คือขอปู่ ก็ลองดูสองชุด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่เอด้าก็มีของดีนะครับอยากจะมาบอก
ใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราไปจากสร้อยก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ภาวนามา
ครับ
อันนี้จะเป็นสร้อยคอคริสตัลสวอรอฟสกี้แท้นะคะ ก็คือระหว่างที่พี่ร้อยเนี่ย พี่ก็จะภาวนา ตามนี้เลยค่ะ ความพิเศษของพี่เอด้าก็จะตามนี้นะคะ อันนี้คือได้รับปริญญาจากสหรัฐอเมริกาถูกต้องนะคะ
ครับ
ก็คือเราไม่ได้มโนไปคนเดียว
ครับ
สิ่งที่พี่เป็น
ครับ
ครูบาอาจารย์รับรองแล้ว ได้รับปริญญาตรีสำเร็จแล้ว
ครับ
ตรวจสอบเรียบร้อยว่าไอ้ดาไม่ได้บ้าไม่ได้มโนแน่นอน
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ครับ
ระหว่างที่พี่ทำพี่ก็จะร้อย แล้วก็ภาวนาไปด้วย อันนี้จะเป็นของแท้ อย่างที่บอกค่ะ ราคาปกติเนี่ย ก็จะอยู่ที่ เจ็ดบาทถึงสิบห้าบาทต่อหนึ่งเม็ด อันนี้เส้นหนึ่งเราจะใช้ประมาณสองร้อยกว่าเม็ด ยังไงพี่ก็เอามาให้บูชาเนี่ยก็ยังไงพี่ก็ขาดทุนอยู่แล้ว เพราะพี่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าต้องการจะมาเอากำไรจากตรงนี้ พี่เอามาเพราะว่าของเนี้ยพี่มีอยู่หลายปีแล้ว แล้วเราก็หาวิธีว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงถึงจะมาต่อยอดใน ในอาสมได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการไหว้ครู เราจะมีโรงทาน เราจะมีหลายๆอย่างกิจกรรมเยอะมาก ทุกอย่างเราต้องมีปัจจัย
ครับ
เพราะเราทุกอย่างฟรีหมดนะคะ มาไหว้ครูที่นี่ไม่ได้เสียเงินนะคะ
ครับ
มาที่นี่ทุกอย่างฟรีหมด แล้วเงินที่ค่าใช้จ่ายในเนี้ยมาจากไหน เราก็ต้องใช้วิธีนี้
ครับ
ก็คือลูกศิษย์ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ช่วยๆกัน พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์ ท่านอาจารย์ไตรเนาะ ที่อาสมอโรคยา ก็เลยทำอันนี้มา ถ้าปกติต้นทุนของพี่ก็พันกว่าบาทแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้ในระหว่างนี้จนถึงวันไหว้ครูพี่จะให้บูชาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากวันไหว้ครูพี่ก็คงจะต้องขอกำไรนิดหน่อย เพราะว่าค่าทำค่าอะไรเนี่ย หรืออาจจะแทบจะไม่ได้เลยอ่ะ ก็จะขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าสนใจดูเบอร์โทรท้ายคลิปใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ และพี่ก็ยังมีอีก สิ่งที่พี่ทำมา อันนี้มีหลายสีนะคะ มีหลายสีสามารถทักเวนได้ค่ะ
ครับผมมีหลายสีเนาะ มีหลายสี
จากเบอร์โทรที่ท้ายคลิป
ครับผม
แล้วอันนี้จะเป็นเม็ดโพค่ะ เป็นเม็ดโพที่มาจากจีนและ อ่า อินเดีย เขาเรียกว่าเม็ดโพ แต่ต้นโพมันไม่ใช่ต้นโพแบบว่าที่เราเห็นในเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แต่เมล็ดเขาอ่ะเขาเรียกแปลเป็นภาษาไทยแล้ว เรียกว่าเมล็ดโพ ลูกเขาคล้ายๆลูกมะพร้าว
ครับ
ลูกเล็กๆค่ะ แล้วเขาปอกเปลือกเนี่ยเหมือนมะพร้าวเราเลย แล้วเขาก็เอามากลึงเอามากระเทาะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะได้สีอะไรบาง เขาบอกว่าสีเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่ามันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ เพราะใจพี่อ่ะ พี่ก็ยังมีคำถามนิดๆนะเนาะว่า เอ๊ะ สีมันจะเข้มแบบนี้เลยเหรอ แต่สิ่งที่เขาบอกมาคือ สีธรรมชาติ บางอันเขาอาจจะย้อมนิดหน่อยหรือยังไงพี่ไม่แน่ใจ แต่พี่ได้มานี่ก็คือของแท้
ค่ะ
เพราะว่าเผาดูแล้ว ลองเผาดูเนี่ยกลิ่นนี่เป็นมะพร้าวค่ะ กลิ่นเหมือนมะพร้าว
ครับ ครับ
แต่เขาจะเม็ดนิดเดียวเองนะ แต่มันก็แปลกอ่ะกลิ่นออกมาเหมือนมะพร้าว
อืม ครับ
อันนี้จะมีพุทธคุณทางด้านอ่ะ เกี่ยวกับปกปักรักษา คุ้มครอง โชคลาภ เมตตา เพราะอันนี้พี่จะภาวนาพระไภสัชยคุรุพุทธายะ ตลอดเวลาที่ที่ที่ลอยเลยค่ะ แล้วก็มีบทสวดพระแม่กวนอิม แล้วก็เป่ามหาระงับ ก็คือทุกอย่างอยู่ในนี้
ครับ
ค่ะ ก็อันนี้จะให้บูชาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
หลังจากงานไหว้ครูก็จะขึ้นเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืมครับผม
แล้วเราก็ยังมีว่านสาวหลงอยู่นะคะ หลายหลายท่านคงจำได้เนาะที่พี่เป็นคนทำเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับผม
นั่นค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
อ๋อ
แต่ใกล้จะหมดแล้วล่ะ คือพี่ไม่มีเวลานั่งทำไงคะ
ครับ
แล้วมาช่วงนี้ก็ถ้าหมดก็ต้องหาเวลานั่งทำเพิ่ม
อืม
ถ้ายังสนใจ อันนี้ผู้ที่มีประสบการณ์มีเยอะมากนะคะ เรื่องว่านสาวหลง คิดว่าหลายๆท่านที่ติดตามน้องก็คงจะ
ครับ เคยเห็นเคยรู้อืม
เคยเคยเห็นแล้วก็คงจะรู้ว่าพุทธคุณเด่น
ครับ
มาก แล้วงานนี้เราก็จะมีสติกเกอร์สำหรับติดรถด้วยนะคะ
อ๋อครับ
จ้ะ ถ้าท่านใดสนใจ อันนี้จะมีสองขนาดค่ะ สิบสองคูณสิบสอง นิ้ว เอ้ย สิบสองคูณสิบสอง เซน และอีกขนาดหนึ่งก็จะเป็น สิบหกคูณสิบหก เซน อันนี้จะให้บูชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทค่ะ
ครับ
เงินทั้งหมดนี้ ปัจจัยทั้งหมดนี้จะร่วมทำบุญในงานไหว้ครูแล้วก็เนี่ยค่ะ สร้างอาสม หลายท่านก็คงจะได้เห็นความก้าวหน้าความคืบหน้าของอาสมเรานะ
ครับ
ค่ะจากที่ว่าโล่งๆไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เราก็
พัฒนาไปไกล
จะใช่ค่ะ
<chuckles>
เพราะว่าปัจจัยทั้งหมดเนี่ย พี่ก็ไม่ได้เอาเลยนะ
ครับ
พี่ไม่ได้รับ เพราะพี่มีแต่มาทำให้เป็นจิตอาสา เพราะว่าพี่มาปฏิบัติ
ครับ
แล้วพี่ก็ได้มาอยู่กับอาจารย์ที่นี่เสมอ
ครับ
แล้วตอนนี้พี่ก็จะมีอ้อจะมีสองสีนะคะ ดำทอง
ครับ
แล้วก็สีใส สีใสทอง
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีสิ่งที่พิเศษที่จะมาเสนอแนะ ก็คือเรามีเทียนพิเศษ คือหนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่ง อันนี้จะโตเอ่อสำหรับโชคลาภ ธุรกิจการงาน ทำให้เจริญรุ่งเรือง อันนี้จะเป็นสำหรับงานไหว้ครู อันนี้จะอยู่ที่จะเป็นเล่มพิเศษนะคะ เทียนอันนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่จะมีอยู่ที่แค่เก้าเล่มเท่านั้น เก้าท่านเท่านั้นสำหรับงานไหว้ครูนี้ อันนี้ก็ ก็ได้เห็นในนิมิตอีกนั่นแหละว่า ว่าอยากให้อาจารย์ทำตรงนี้ เพราะว่าในงานไหว้ครูเนี่ยเป็นงานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับ
แล้วหนึ่งปีเราจะทำแค่ครั้งเดียว ไหว้ครูใหญ่
ครับ
แล้วคนที่บูชาเทียนอันเนี้ย ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกอะค่ะ ใช่ไม่ใช่ว่ามีเงินเราจะได้นะ
อืม ครับ
บางคนเนี่ยมีเงินแต่หมดแล้วบ้าง บางคนไม่พร้อมบ้าง หลายๆอย่างอะค่ะ
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าอันนี้มันเป็นโอกาสที่จะให้ ให้พี่น้องทุกๆท่านพวกพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการที่ว่าอธิษฐานจิตร่วมกัน อืมก็จะได้เสริมปังเสริมโชคเสริมลาภ สุขภาพธุรกิจการงานครอบครัว ทุกอย่างอยู่ในรวมอยู่ในนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มีจุดเทียนคำที่ เล่มเล็กประจำประจำเดือนปกติก็จะมีอยู่
ครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
แต่อันนี้เราจะทำทุกวัน เอ้ยไม่ใช่ทุกวันทุกเดือน
อืม ทุกเดือนอืมครับ
ใช่แต่ว่าเล่มใหญ่เนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
อ๋อ
และปีนี้มีแค่เก้าเล่มเท่านั้น
อ๋อครับผมก็คือปัจจัยส่วนหนึ่งก็เอา
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งหรอกค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ปัจจัยทั้งหมดอ๋อเอาไว้สร้างอาสม
ใช่ สร้างอาสมแล้วก็เปิดโรงทานนี่ค่ะ
อืมครับเอาไว้ให้คนมาปฏิบัติธรรมเนาะ
อืมทั้งหมดเลยเพราะพี่ไม่ได้หักอะไรเลย
อืม ครับครับผม อืมครับผม
ค่ะ
ก็คือเงินจะเข้าอาสมทั้งหมดแล้วก็บางทีก็เอาข้าวสารมาไว้ให้คนที่มาร่วมงานด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอย่างรอบก่อนที่ว่ามีพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านมาก็ได้นำข้าวสารมาให้กับชาวบ้าน
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
แล้วรอบนี้ ปีนี้น่าจะมีกิจกรรมเยอะแล้วก็ จะมีผู้รู้เอ่อเขาเรียกอะไรนะ จะมีท่านบาดิมามาจาก ทางอินเดียด้วยค่ะจะมีของดีมา แล้วก็จะมีพวกครูบาอาจารย์เยอะ หลายท่านเลยค่ะที่ว่าที่เราไม่คิดไม่คาดคิดน่ะก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างในปีนี้นะคะก็จะแตกต่างจากปีที่แล้วเยอะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอ วันนั้นน้องจะมาไหมคะมาถ่ายไหม
ครับครับผม
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ตั้งแต่เช้าเป็นพิธีที่สำคัญมากนะคะ
ครับผม
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
แล้วเราก็จะได้มาถ่ายรูปกัน เป็นที่ระลึก
ครับ
เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้ พิธีมอบปริญญาบัตร
อ๋อครับ
ให้กับผู้ที่ เขาเรียกว่าผู้วิจักร อันนี้มาจากประสบการณ์ของทุกท่านที่กระทำสำเร็จแล้ว
ครับ
ผู้วิจักคือผู้ที่สำเร็จแล้วผู้รู้แล้วแล้วก็มีปริญญารับประกัน ค่ะจากมหาวิทยาลัยเนี่ยโพธิศาสตร์
ครับ ก็คือ เอฟ ซี ท่านไหนถ้าใครสนใจก็ให้ติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรได้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะโอเคนี่เราจะบอกเลขกันแล้ว
ครับท้ายคลิปเลย ครับเดี๋ยวท้ายคลิป
เราจะมาบอกใช่ตอนนี้เลยไหม
ครับผม
โอเคสิ่งที่ชอบนะคะคือเจ็ดสี่สอง ที่เห็นและที่ชอบ
เห็น
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อเช้าขอปู่ก็จะได้หกสองสอง
อ๋อครับ
ลองตัดดูด้วยนะคะเพราะว่าได้สองชุดเพราะปกติอะถ้าได้สองชุดก็จะมีสามตัวชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งอาจจะเป็นสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่มาที่ไปเป็นยังไงครับพี่เอดาที่เห็นเลขมา
ก็นี่เลยค่ะเพราะว่าพี่มีพี่มีอะไรพิเศษไงคะ
อ๋อ
ก็เลยได้เห็นอะไรที่พิเศษตั้งแต่ที่พี่ได้มาเลขมาตั้งแต่ หลายๆปีเนี่ยให้ดูได้นะคะไม่ใช่การโกหกที่พี่ถูกโตโต้นี่เช็คเป็นเงินดอลลาร์นะคะ
อ๋อ
ก็มีอยู่ในนี้นี่คือประสบความสำเร็จของพี่
อ๋อมัน อ๋อที่พี่เอด้าถูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะมีเช็คมีเนี่ยค่ะแล้วพี่ก็ได้ประสบความสำเร็จคือทำธุรกิจเกี่ยวกับ ใช้ Crochet Meditation ก็มีเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
ครับ
ที่อเมริกที่สิงคโปร์นะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้คือเช็คที่พี่ได้
อืมครับ
อันนี้พี่ถูกหกตัวตรง
อ๋อที่พี่เอ
รางวัลที่หนึ่ง
อืมค่ะ
ที่มาก่อนที่เคยถูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเนี่ยหลักฐาน
อืม ครับ
คือหลักฐานคือเราไม่ได้มโนแล้วเราไม่ได้ถูกแค่ครั้งเดียวถ้าครั้งเดียวอาจจะเออฟลุกอะไรก็ได้แต่อันนี้มันเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งค่ะอันนี้คือเลขลอยมาบอกแบบนี้แหละค่ะ
ครับ เป็นเป็นเป็นเงินดอลลาร์
ใช่ค่ะ
กี่อันนั้นกี่เหรียญครับพี่เอด้า
อันนี้ ในใบนี้จะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญดอลลาร์
โอ้โหถ้าตีเป็นเงินไทยก็ปรับ
ก็ประมาณห้าสิบ
อืม
อันนี้ก็ประมาณ
เพราะว่าพี่เอด้าอยู่สิงคโปร์นะคะ
สี่สิบกว่าบาท
อ่
ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
า
ไม่ใช่ว่าไป ไปเสี่ยงโชคทางต่างประเทศเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ที่สิงคโปร์มาสามสิบปีแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นก็จะถูก เล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยรวมทั้งหมดสิบเอ็ดงวดติด
โอ้
ใช่เลขก็จะลอยมา
ครับ
ค่ะ
ก็หลายท่านท่านก็จะเชื่อแต่หลายท่านก็ยังไม่รู้ว่าเราคือใครก็คิดว่าเรามโนอันนี้คือหลักฐานพร้อมแล้ว มีใบปริญญาจากต่างประเทศพร้อมแล้วคือสอบ
ค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่า เนี่ยสิ่งที่เราสำเร็จจริง เราคือผู้ที่มีตาที่สามจริงนะ
ครับ
เราเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้วสำเร็จจริงนะอย่างเงี้ยเ
ค
ค่ะ
ป็นการันตีให้พี่ว่า
รับ
มันน่าจะเป็นคนที่สอง ที่ทำปริญญานิพนธ์ในด้านนี้
ครับ
ค่ะ
สิบเอ็ดงวด
เป็นคนที่สองนะ
ครับสิบเอ็ดงวดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะพี่เอด้า แล้วก็ถูก
ก็คือเจ็ดสี่สองแล้วก็หกสองสองนี่คือเลขประมาณว่าเลขนั่งสมาธิแล้วลอยมาเลยใช่ไหมคะ
พี่ไม่ต้องนั่งสมาธิค่ะพี่พี่นั่ง
เห็นเองเลย
อ๋อ
คุยอย่างนี้พี่ก็จะสามารถเพราะพี่เป็นคนที่เห็นวิญญาณ
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรเห็นในเทวดาคุยกับ ติดต่อสื่อสารแล้วก็เป็นผู้ที่ เห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
ครับ
ค่ะ
รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างเช่นอย่างอันเนี้ยที่จะบอกเนี่ยก็คือพี่ก็ฝึกมาแล้วก็เกิดมาแบบนี้
อืม ค่ะแล้วเลขตัวนี้เนี่ยพี่เอด้าเห็นตรงไหนคะ
ค่ะ หืมเดี๋ยวถามว่าเห็นตรงไหนมันก็เห็นในจิตพี่
<laughs> เห็นตรงไหน
อ๋อนึกว่าเห็นอยู่หน้า
<laughs> ไม่
ก็ไม่ได้เห็น
ปู่
ไม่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 ค่ะเพ
ขึ้น
<laughs> ค่ะ
ราะพี่อย่างเงี้ยพี่ก็สามารถที่จะ เห็น ผีเห็นเทวดาอะไรที่เขาอยากให้พี่เห็นน่ะ
อ๋
พี่ก็จะ
อืมค่ะ
อบางทีก็จะสื่อสารได้เป็นบางครั้ง
เห็น
หรือว่าตลอด
ก็ ถ้าอยากก็เห็นก็ตลอดนั่นแหละแต่ว่า
อ๋อครับ
เราก็ฝึกมาดีพอสมควรเราก็เลยสามารถที่จะ ปล่อยวางได้
ครับ
บางครั้งเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เราไม่ต้องให้ค่า
ค่ะ
แต่ถ้าเรื่องเลขเราก็ให้ค่านิดนึง
ครับ
<chuckles> ค่ะสวยอยู่นะคะเจ็ดสี่สองเนาะแล้วก็หกสองสอง
<laughs> ก็จะทำนองนี้ อืมเจ็ดสี่สองจำได้ไหมว่าปีที่แล้วพี่ได้เลขนี้แล้วถูกกันบานเลยยาวเลยหลายงวดมากเลยอะ
ก็ อืม ครับ
อันนั้นสามตัวหรือสองตัว
อืมถ้าจำไม่ผิด
ตอนนั้นอะเจ็ดเจ็ดสี่สองสามตัวเลยก็มีใช่สองตัวก็มี
สามตัวเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
คือถูกตลอดตลอด ก็เลขนี้ค่ะ พี่ก็ยังเอ๊ะทำไมเลขนี้อีกแล้ว ก็ลองดูเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่หกสี่สองนี่ขอปู่เมื่อเช้าเอ้ยหกสองสองขอปู่เมื่อเช้าค่ะ
ครับให้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ
ลองลงลงเร็วหน่อยสำหรับวันนี้
นะครับ ครับครับ
ค่ะ
เผื่อปู่ให้หกสองสองวันนี้ไงคะ
ผม ครับครับผม
ค่ะ
เนาะ
ก็ใครสนใจก็ให้ติดต่อมาถามพี่เอได้เลยเลยเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
เป็นกำไลข้อมือนะครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าถูกถูกเลขแล้วอย่าลืมนะคะ มาร่วมบุญด้วย
ครับเนาะก็ให้ติด
ก็คือเราจะได้มาทำบุญด้วยกันค่ะ
ครับ
เพราะหลาย ๆ ท่านก็ได้ถูกเยอะอยู่นะ
ครับครับผม
แต่เราอ่ะไม่ได้ต้องการแบบว่าอ้อแลกเปลี่ยนอะไรแต่ว่าเราก็อยากให้มาร่วมบุญ
ครับ
มาร่วมสร้างพระสงฆ์ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับช่อง
แต่เราก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนไม่ใช่ว่า โอ้เอาเงินมาแล้ว เราจะเอามาสร้างไม่ใช่แบบนั้นแค่มาร่วมบูชาเราก็ดีใจแล้ว
ครับครับผม อา
ค่ะ
ครับก็คือแนวทางนี้เราให้ด้วยใจนะครับผมให้ด้วยใจเนาะอยากจะแบ่งปันให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
นะครับส่วนเรื่องบุญวาสนานี่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมอยากจะร่วมมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเมื่อก่อนนี้ก็อาจจะคิดว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าโอ้คนเนี้ยพูดงมงายอะไรก็ลองดูตอนนี้เรามีอะไรที่เป็นหลักฐานที่
<chuckles> ครับ
ประสบการณ์ที่ผ่านมานะ <laughs>
ครับก็คือคนที่ถูกเยอะก็มีเยอะมากเลยนะครับพี่เอด้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
แล้วเมื่อวันที่สิบห้าน่าจะมีคนถูกเยอะ เพราะว่าเห็นเขาส่งอะไรมาแบบ ก็น่าจะมีคนถูกเยอะนะ
อืม
ค่ะ
เพราะต้องเป็นเขาไลฟ์ในขณะที่เราสัมภาษณ์กันด้วย
ครับ ครับผม
ก็ถูก เราก็ไม่ไม่คิดเนาะว่า เอ๊ะอีกนิดเดียวทำไมไม่ให้สามตัว
อา
นะ
ค่ะ
ครับครับ
จากของจากสองเป็นอะไรนะออกอะไร
ออกหนึ่งห้าแล้วก็สามตัวห้าหนึ่งหก
อา
หึ
มันออกหนึ่งห้าสองตัวอย่างเงี้ยค่ะสามตัวห้าหนึ่งหก
อืมห้าหนึ่งหกหนึ่งห้ากับก็หนึ่งหกออกหนึ่งห้ากับหนึ่งหก
วันนั้นนะคะ ถ้าสองตัวจะเป็นหนึ่งห้ากับหนึ่งหก
อืม
มันไปออก
เสียดายมาก
สองตัว
อืมถ้าเปลี่ยนสองเป็นห้าก็จะถูกสามตัว
ของเราเป็นสอง ใช่
อืมครับ
เสียดายเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรามาเน้นรัฐบาลดีกว่าเนาะพี่เอด้านะครับแล้วก็ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปแล้วก็ใครที่อยากเดินทางมาอาสมก็ให้จับ
<laughs> ใช่
จี พี เอส มาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อาสมโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะท้ายคลิป
ไปกราบปู่ไปกราบปู่หรือยังคะ
หมอกลับมาแล้ว
เออเหรอจ้ะ
ครับครับผม
งั้นก็ค่ะงั้นก็คงแค่นี้
ขอขอบคุณ
ครับครับผม
ค่ะขอบคุณ
พี่เอด้า
ขอบคุณที่
ค่ะ
มากนะคะขอบคุณค่
ได้มากๆนะครับขอบคุณคร
ขอับคุณ
บ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของพี่เอด้าโค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับยังไงก็ให้แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับช่องทางติดต่อเป็นเบอร์โทรนะครับก็ให้โทรมาติดต่อสอบถามนะครับผมทางอาสมโรคยาได้เลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ